สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับ นำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสิบเจ็ด ครับพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็มาตามกันต่อเช่นเคยเด้อครับผมแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินครับพี่น้องเนาะ ครับว่าว่าหันกับ ตัวเด่นตัวประกบชุดเต็มเพิ่นเข่าครับพี่น้องเนาะเข่าศูนย์สามแต่ว่า พ่อก็บ่ได้ประกบ หมดครับพี่น้องเนาะครับ ก็ถือว่าตัวเด่นหรือว่าชุดประกบก็เดินดีอยู่ครับพี่น้องศูนย์สามครับ สำหรับในคลิปนี้อย่าเผลออย่าพลาดเด้อครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเลขชุด อ่าสามตัวสองตัวหรือว่าเลขแต้มครับพี่น้องของพ่อชนินครับงวดวันที่ยี่สิบห้ากันยายนหกสิบเจ็ด ไปรับชมรับฟังเป็นแนวทางนำกันเด้อครับผมครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนินลาวพัฒนาครับ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมเอาก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับ นำเชียร์พารวยในเด้อครับ ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อชนินกันเลยครับ พ่อชนินครับนำเชียร์พารวยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนำเชียร์พารวย
ครับพ่อ ครับ งวดที่แล้วก็โอ้ชุดเต็มเข้าอยู่พ่อ ศูนย์สาม
ครับ ครับ
ครับ
มันเข้าเต็มนะครับคือ
ใช่
ไอ้เลขสูตรเนี่ยผมผมไม่ชอบนะครับผมผมก็เลยไม่ได้จับให้นะครับ
อืมครับ
ครับผม ผมก็ไปจับเอาไอ้ตัวที่
เก้า
ตัวตัวที่ชอบ
ครับผม
ครับ มันก็เลยกลายเป็นผิดพลาดไปนะครับ
ครับ
มันก็เสียดายนะครับ
ครับ
ได้แต่เสียดาย
ครับ งวดที่แล้วก็ศูนย์สามมาเลยครับผม
ครับมันก็ มันก็เฉียดไปเฉียดมาไงอย่างที่ผมว่านะครับมันก็โอกาสมันก็สูงนะครับ
ครับ
แต่แต่ที่เนี่ยมัน จับจับไม่ถูกเองนะครับ
ครับผม
ไอ้ ครับแม้แต่เลขไอ้แต้มสามตัว มีสองสูตรให้เลือกยังเลือกสูตรผิดมา
อ๋อ
<laughs> เลือกสูตรผิดมา
ครับผม
ครับ
เข้าแต้มสองตัว
ครับแต้มแต้มสามตัวที่ว่ามันมันมีสองสูตรแล้วผมเลือกมาสูตรหนึ่งนะมัน
ครับ
ไอ้ไอ้เลือก เอาสูตรที่ผิดมา
โอ้โห
มาพอดีเลย
ครับ
เสียดายเสียดายครับ
เอาพ่อตามกันต่อครับผม ครับ
ไอ้ เก้าสี่มันก็ไปออกอยู่ข้างหน้านะครับหลัก หลักแสนหลักหมื่นนะครับเก้าสี่
เก้าสี่
ครับที่มันออกสี่เก้าสี่เก้าสองเจ็ดศูนย์สามนะครับ
อ๋อ
ครับมันไปออกเอาอยู่อยู่ข้างหน้านะครับไอ้ที่เป็นเป็นเลขล่างของจังหวัดอะไรนะ
ครับ
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ ครับ ทางไอ อีสานใต้อะไรนี่แหละครับผม เห็นว่างั้น
ครับใช่
ครับ
มันมันเน้นถูกตัวแต่ว่ามันไปออกอยู่ <laughs> อยู่ที่ไม่ได้ตาม
ใช่ใช่เป็น มันเป็นเลขล่างอีกไอ้ใช่ใช่เคยมีอยู่เคยปู่เคยบอกอยู่ครับผม
ครับใช่ครับ เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวครับก็จะใช้สูตรเก่านี่แหละครับ เพราะว่าช่วงกำลังเดินอยู่นะครับ
ครับ ครับผม
ครับตัวเด่นก็เจ็ดแปดศูนย์ครับ
เจ็ดแปดศูนย์
ตัวประกบ เจ็ดแปดเก้าครับ
เจ็ดแปดเก้า
ครับ เดี๋ยว ผมจะประกบให้แบบเก่าเลยนะครับเก้าชุดนะครับจะได้ไม่ต้องสับสน
ครับผม
ครับเดี๋ยว เอฟ ซี ชอบแบบไหนก็เลือกเอานะครับ
ครับ
ครับเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้า
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าครับ
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับใช่ครับ งวดเนี่ยผม ผมชอบนะครับ ผมว่าแปดเก้าต้องมานะครับต้องมีให้เห็นนะครับแปดกับเก้าทีเนี้ยผมจะเน้น
ครับพ่อ
ผมจะเน้นให้อยู่ อยู่สามชุดนะครับ
ครับพ่อ
ครับเน้นเจ็ดแปด
เจ็ดแปด
ครับแล้วก็ศูนย์แปดศูนย์เก้านะครับ
ศูนย์แปดศูนย์เก้า ครับ
ครับใช่ ทีนี้ไอ้เลขสามตัว ผมก็จะจับให้หกชุดเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ครับ หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด
สามเจ็ดแปด หกใช่ไหมพ่อ ฮัลโหล
หกเจ็ดแปดครับ
หกเจ็ดแปด
ครับเจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปดครับ
แปดเจ็ดแปดครับผม
ครับ ผมจะเน้นให้สองคู่นะครับไอ้ งวดที่แล้วเนี่ยผมลืมเน้นให้นะครับ
ครับผม ครับ
ผมชอบส่วนตัวนะครับ หกเจ็ดแปด
หกเจ็ดแปด
แล้วก็ แปดเจ็ดแปดนะครับ
แปดเจ็ดแปดครับ
ครับ ส่วนส่วนแต้มสองตัว แปดเก้าศูนย์
แต้มสองตัวแปดเก้าศูนย์
หนึ่งสามห้าครับ
หนึ่งสามห้า
ครับส่วนแต้มสามตัว ที่ที่มันหลุดไปที่ผมเปลี่ยนนั้นมันเดินอีกแล้วครับมันได้สามสี่หก
สามสี่หก
แปดศูนย์หนึ่งครับ
แปดศูนย์หนึ่ง
ครับ แต้มแต้มที่หลุดไปงวดนั้นนะครับ มันมันเดินต่อครับผมก็ใช้สูตรนั้นนะครับ
ครับพ่อ หกเจ็ดแปด แปดเจ็ดแปดครับผม สามตัวเน้น แล้วก็จะมีชุดเต็มครับเดี๋ยวจะลงควบคู่กันไว้นะครับพี่น้องเนาะ ครับ ควบคู่กันไป
ครับก้าวมาเชียร์ครับ
ครับพ่อ
เออ ชุดชุดเต็ม ชุดเต็มเลขล่างนะครับงวดที่แล้วผมว่าจะส่งให้มันมันก็ยังเดินอยู่ ที่เนี่ยมันผมก็จะให้แค่เป็นเพียงแนวทางนะครับเพราะว่า มันก็เลขตรงๆนะครับมันมันไม่ต้องกลับอะไรนะครับถ้าถ้า
ครับผม
เอฟ ซี ชอบก็ ก็ตามได้นะครับถ้าไม่ชอบก็เอาไว้ไปเปรียบเทียบดูนะครับ
อยู่ในไลน์ใช่ไหมพ่อ
ครับผมส่งให้ในไลน์นะครับ
โอเคพ่อครับ
ครับก็ให้ดูเป็นเพียงแนวทางเฉยๆนะครับถ้าชอบก็ตามนะครับเพราะว่าก็นิดๆหน่อยๆได้นะครับเพราะมันเป็นเลขตรงๆนะครับ
ครับผม
ครับงวดที่แล้วก็ ไอ้ร้อยสิบหน่วยร้อยเข้าสิบเข้า มันไปหลุดที่หลักหน่วยนะครับ
ครับ
ครับแต่ว่าแต่ว่าโต๊ดมันก็เข้าอยู่แต่ว่าเลขเลขไม่ได้ตัดให้นะครับเพราะเพราะว่ามัน
ครับ
วันต่อวันนะครับมันไม่ค่อยมีเวลานะครับ
ครับพ่อ
ครับ
เอานี่แหละครับผมแนวทาง ลาวพัฒนาพ่อชนินครับผม ครับ เด่นแปดกับเก้าด้วยครับผมงวดนี้ต้องมีให้เห็นครับ จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับพ่อ
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับ เดี๋ยวจะมีเลขรางด้วยครับพี่น้องครับเลขราง พอจะ อ่าส่งมาให้แล้วครับผมเดี๋ยวจะลงเทียบกันไปให้พี่น้องเบิ้งครับเป็นชุดเต็มล่างครับผมลองเบิ้งน้ำกัน ครับ เอา งวดนี้พอบอกว่า เจ็ดกับเก้าต้องมีให้เห็นครับผมครับ เด่นบนล่างเจ็ดแปดศูนย์ครับประกบ เจ็ดแปดเก้าครับพี่น้องครับชุดเต็มก็จะได้เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้าครับศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สามตัวบนหนึ่งเจ็ดแปด สองเจ็ดแปด สามเจ็ดแปดครับผมหกเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดแปดและแปดเจ็ดแปด ธรรมะเจ็ดแปดนี่ครับผมเซตพอชนินแน่ครับพี่น้องเนาะงวดนี้ ครับผม ชอบสุดๆครับผมก็จะมี เจ็ดแปด ศูนย์แปด ศูนย์เก้าแล้วก็หกเจ็ดแปด แปดเจ็ดแปดครับพี่น้อง แต้มสองตัวครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสามห้าครับผมแต้มสามตัว สามสี่หก แปดศูนย์หนึ่งครับ เอานี่เป็นแนวทางลาวพัฒนาพ่อชนินเด้อครับพี่น้องงวดวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน หกสิบเจ็ด ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ